มาเอาชีสออกมาเลยทุกคน และนี่อ่ะ มองดีๆเหมือนเยลลี่เฟรนช์ฟรายเว้ย
อืมแบบนั้นแหละ
มาช้อนตักมา
กบไว้กบเออมากบไว้
เฮ้ยมองมุมนี้ใครก็คล้ายๆเฟรนช์ฟรายเหมือนกันนะ เนี่ยทุกคนเริ่มดีแล้ว น่ากิน น่ากิน โอ้ย โอ้อีกที่ อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
เด้อใช่ไหม ลองดู
ฝีมืออันปา
ตัดตัดตัด
อุ๊ย
<coughs> ตัดทิปไง ตัดทิปสามารถให้คล้องจองกับความเป็นจริงได้
กรอบมากเลยอ่ะ กรอบ กรอบเบาๆอ่ะกรอบอร่อยอ่ะมันทำอร่อยอ่ะ ชีสก็อร่อยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงฝีมืออันเป็นผู้นี้มันต้องได้อยู่แล้ว
อร่อย
ฝีมืออันเป็นผู้นี้ต้องเป็นโนหนึ่ง
อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย
เราจะแบบนี้เกิดเลย
อร่อย
ดีเนาะ
ว้าวใช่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 ว้าว
ตัด
ยืดไปถึงเชียงใหม่
ยืดไปถึงนครนายก
อ
อร่อย
อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยน้ำตาไหลเลย